อีกเรื่องนะคะไปดูเรื่องตลาดชาเขียวกันหน่อยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตลาดชาเขียวค่ะค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมโดยเฉพาะเรื่องของแคมเปญก็มีเจ้าใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นอิชิตันโออิชิเล่นแคมเปญกันเรื่องของแจกทองบ้างล่ะ ชวนไปท่องเที่ยวต่างประเทศกับซุปตา ปรากฏว่าซีซั่นนี้นะคะ หรือว่าหน้าร้อนปีนี้
สิ้นปีนี้เท่าที่บอก
มียอดขายตกต่ำลงค่ะ เพราะว่าตลาดชาเขียวตกต่ำที่สุดในประวัติการเลยทีเดียว ถ้าไปดูนะคะ ตลาดชาเขียวที่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นสงครามชาเขียวกันเลยทีเดียวแต่พอภาวะเศรษฐกิจตกต่ำค่ะประชาชนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอย
คือคือหลักๆปีนึงเราควรจะมีสินค้าหรือ ใหม่ๆสองสามตัว ปีเพราะว่า
มีโปรโมชั่นการตลาดเจ๋งๆ
เราจะไปพึ่ง
ดีๆ ก็ไม่สามารถช่วยได้นะคะ เพราะว่ายอดขายของเขาตกต่ำนั่นเองถ้าไปดูนะคะคือตลาดมูลค่าของชาเขียวในไตรมาสหนึ่งปีนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้าง
บวกบวกชาเขียวกับคือกับปีปีนี้เป็นครึ่งตัวแทนเพราะว่าเอาพึ่งเงิน แน่นอนครับ
จะเห็นนะคะว่าตัวเลขตกต่ำที่สุดตั้งแต่มีการทำธุรกิจชาเขียวมาเลยทีเดียวค่ะ อยู่ที่ติดลบ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แบบนี้นะคะสัญญาณไม่ดีค่ะ ก็เลยทำให้หลาย ๆ ค่ายนะคะ ก็บอกว่าพยายามที่จะอัดแคมเปญหรือโปรโมชั่นดีๆ ก็ไม่สามารถช่วยได้ อย่างอิชิตันนะคะ ก็ส่งลุ้นเที่ยวหรูกับซุปตา ค่ายโออิชิก็บอกว่าแจกทองค่ะ แต่พอดูยอดขายไม่เป็นไปตามเป้านะคะ โออิชิค่ะเขาก็บอกนะคะว่าเขาก็พยายามปรับ แม้ว่าเขาจะมีเรื่องของ Market Share ตามหลังอิชิตันอยู่ก็ตามที ถ้าดูจากสัดส่วนหรือว่าส่วนแบ่งการตลาดในขณะนี้นะคะ อิชิตันค่ะเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะ เขาอยู่ที่สัดส่วน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนโออิชินะคะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆนะคะ เข้ามาหรือว่ายี่ห้ออื่นอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณตันภาสกรนทีประธานกรรมการบริษัทอิชิตันกรุ๊ปนะคะเจ้าพ่อชาเขียวเจ้าพ่อแคมเปญถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่คิดแคมเปญได้โดนใจ
ก็เราก็จะมีสินค้าใหม่แล้วก็ไปทำที่ตลาดใหม่ที่บอกว่า ตลาด ก็มี มา
ก็ยอมรับเลยทีเดียวค่ะว่าช่วงซีซั่นที่ผ่านมาโดยเฉพาะฤดูร้อนเขาคาดการณ์ผิดนะคะทำให้ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้า
ครับแล้วก็อินโดนีเซียก็เป็นตัวที่เรามองเห็น
รวมไปถึงตลาดชาเขียวซบเซาเห็นสัญญาณมาระยะหนึ่งแล้วค่ะการเติบโตตลาดนี้เชื่อว่าอนาคตคงจะไม่แรงเท่านี้แล้วนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเรื่องการ
ว่า ก็อาจจะกลับมาไม่เท่าเดิมแต่ว่าเรา มาทดแทน ก็ต้องต้องต้อง balance ก็คงยังต้องมีอยู่เลยว่าคงไม่ได้ใช้ทางเดียว
ส่งเสริมการขายหรือว่าการปรับเป้าอาจจะต้องเห็นแล้วละค่ะที่สำคัญนะคะอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของแคมเปญในหน้าร้อนฤดูกาลหน้าแล้วละค่ะ
ก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปทำ ด้วยแล้วก็
ไปฟังเสียงคุณตันเลยค่ะ
คงไม่ได้เอาเงินทั้งหมดไปทุ่มที่ผม ก็เราก็จะมีสินค้าใหม่แล้วก็ไปทำที่ตลาดใหม่อย่างที่บอกว่า ตลาด ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยเราก็มียอดขายเพิ่มขึ้นมาที่ตัวเลขที่น่าน่าน่าพึงพอใจก็ถือว่าก้าวกระโดด ครับแล้วก็อินโดนีเซียก็เป็นตัวเลขที่เรามองเห็นแล้วนะครับว่าเริ่มดีขึ้นอย่างชัดเจนครับก็อาจจะกลับมาไม่เท่าเดิมแต่ว่าเราก็จะหาสินค้าใหม่มาทดแทน
มากขึ้น
ก็ก็ต้องต้องต้อง balance ต้อง balance ทุกส่วนก็คงยังต้องมีอยู่เลยว่าคงไม่ได้ใช้ทางเดียวก็ก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปทำสินค้าใหม่ด้วยแล้วก็มาทำโปรโมชั่นก็เป็นโปรโมชั่นที่เราทำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคงไม่ได้เอาเงินทั้งหมดไปทุ่มที่โปรโมชั่นเราก็ต้องไปทำสินค้าใหม่ segment ใหม่ทำตลาดใหม่ๆนะครับ
ค่ะการออกสินค้าใหม่เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะบอกว่าจะมาช่วยยอดขายให้กับอิชิตันค่ะก็คือเครื่องดื่มเสริมภาพกำลังนั่นเองหรือว่า Energy Drink นะคะชื่อภายใต้แบรนด์ ที สองสี่เจ็ด ค่ะทุ่มการตลาดถึงสองร้อยล้านบาทคาดหวังยอดขายเจ็ดร้อยล้านบาทส่วนแบ่งการตลาดสิ้นปีนี้มองไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องไปดูเจ้าตลาดกันก่อนนะคะอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามแข็งแรงมากเลยทีเดียวค่ะจะเจาะเข้าไปอาจจะยากสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอันดับหนึ่ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะค่ายโอสถสภา ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะคาราบาวแดงอยู่อันดับสาม ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอโทษนะคะอันดับสองค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระทิงแดง สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะรายอื่นเข้ามาอาจจะต้องบอกนะคะอาจจะต้องเล่นเรื่องของราคาปริมาณแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายจะต้องแข็งแรงจริงๆค่ะซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะคะว่าการแข่งขันจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ก็ต้องบอกค่ะเห็นแบบนี้แล้วตลาดชาเขียวค่อนข้างลำบากมากเลยทีเดียวค่ะ